สวัสดีครับพี่น้อง อันนี้เรา มารีวิว ทานขนมกง ขนมกง แม่บุญรอด แม่บุญรอดอยุธยา ก็ แต่ไปเจอที่สระบุรีแม่บุญรอดอยุธยาแต่ไปเจอสระบุรี ก็ ขายมา นานแล้วฮะดั้งเดิมขนมกงนี่เป็นขนม ยุค คนที่ยุค 90 เขาจะ รู้จักกันฮะมันจะเป็นกงอย่างนี้ ทำไมเรียกขนมกงฮะหรือขนมออกพรรษา ก็คือเป็นขนมที่ ทำตอน ออกพรรษา ก็คือกงล้อเนี่ยหมายถึงกงล้อธรรมจักรเพื่อ สืบทอดศาสนาเป็นความหมายว่ากงล้อธรรมจักรจะหมุนเวียนต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ สืบทอดศาสนาของเราไป ขนมนี่ ก็ไม่รู้วิธีทำเป็นยังไงเหมือนกันนะฮะ แต่น่าจะเป็นการ ทำแป้งมาก่อนปั้นแป้งแล้วก็ข้างในเป็นไส้ถั่ว ข้างในนี้เป็นไส้ถั่วฮะแต่นี่คือประยุกต์เขาประยุกต์มา เขามาใส่เป็นขาโต๊ะ เป็นสี่ตีขาเวลาตั้งจะได้ตั้ง ง่ายๆหน่อยอย่างนี้ ตั้ง เรียงก็จะดูแปลกใหม่ไปเพิ่มมูลค่าตรงนี้ขึ้นมาฮะนี่ ให้มันดู เยอะขึ้นหน่อย หรือบางคนก็เรียกขนมขาโต๊ะอะไรเงี้ยแต่จริงก็คือดั้งเดิมคือขนมกงมันจะมีอยู่แค่นี้ ไม่มีขา ลองชิมดูฮะ รสชาติดั้งเดิมฮะ อร่อย ก็ หวาน เยแลม หวานปลาแรมปลาแรม <laughs> ไม่หวานมาก แล้วก็ไม่แข็ง ที่ ภาคกลาง น่าจะ มีทำขายกันเยอะ แล้วก็ ถือว่าโอเคใช้ได้ แต่บ้านพี่ผมคนหนึ่งที่ อู่ทองบ้านกระจันเนี่ย พี่เอิญ เขาทำอร่อย อร่อยเข้มข้นกว่านี้ฮะอันนั้นคือดั้งเดิม แล้วก็ไม่ได้กินนานแล้วด้วยก็ช่วงนี้เขาก็คงไม่ได้ทำ ก็แต่นี้ก็ถือว่าใช้ได้ฮะ แล้วก็อีกที่หนึ่ง วัดไผ่โรงวัว สุพรรณบุรีแล้วเนี่ยวัดไผ่โรงวัวเนี่ย อันนี้ก็ หากินได้ครับแต่ว่า อันนั้นวัดไผ่โรงวัว จะทอด กรอบและแข็งกว่านี้ จะไม่อร่อย แต่ก็ บางเจ้าก็เก็บไว้นานก็จะ มีกลิ่นน้ำมันนิดหน่อย แต่อันนี้ถือว่า โอเค กินได้ ใครผ่านไป สระบุรี แวะไปไหว้ หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ วิหารหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ที่ สระบุรีไปวัดไปไหว้หลวงพ่อรวย แล้วก็เลยไปไหว้หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ก็ อยู่ข้างๆเลย ซื้อหาทานลองชิมกันดูได้ฮะ อร่อยแน่นอนครับ แล้ววันที่ 23 นี้ จะมีรำวงชาวบ้าน ที่ วิหารหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ สระบุรีฮะ อร่อย กินอันเดียวก็ อิ่ม เก็บไปได้นานฮะ ไม่มีกลิ่นฮะก็ซื้อมา2 วัน 3 วันแล้ว ก็โอเคยัง ใช้ได้รสชาติยังเหมือนเดิม ยังนุ่มเหมือนเดิม รสหวานทานง่าย ไม่หวานมาก ไม่มันมาก ไม่เลี่ยน อร่อยสุดยอด